ต่อไปขอเชิญนางสาวณัฐวฐาศรีนูเดชค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องแม่ แม่เป็นคนชอบโกหก ไม่เคยทำได้อย่างที่สัญญาไว้สักอย่าง เหมือนวันนี้ที่แม่สัญญาว่าจะมา แม่ก็ไม่มา แม่เป็นคนบ้างานมาก ทำงานได้ทั้งวี่ทั้งวัน แต่งานที่บ้านกลับไม่ได้เรื่อง ทุกๆเช้าที่ตื่นมา จะต้องเจอไข่เจียวไม่ไหม้แทนหน้าของแม่ ไข่เจียวไม่ไหม้ที่มันไม่อร่อย ที่กินไปได้แค่ไม่กี่คำก็ต้องเททิ้ง แม่เคยทำต้มยำให้กิน แต่พอกินเข้าไปเท่านั้นแหละ นี่มันคือแกงจืดที่ลืมใส่เต้าหู้ชัด แต่ตอนนี้ ก็คงไม่ต้องกินรสชาติแย่ๆแบบนั้นอีกแล้ว หนูอยากจะบอกแม่ว่า หนูรู้ว่าแม่ต้องทำงานหนัก เพื่อที่จะหาเลี้ยงดูหนู แม่ต้องทำงานไม่หยุด เพื่อที่จะส่งหนูเรียน น่าแปลกนะคะ ที่หนูกลับคิดถึงไข่เจียวไม่ไหม้ของแม่ คิดถึงต้มยำที่มันกลายเป็นแกงจืดของแม่ หลับให้สบายนะคะแม่ ไม่ต้องเป็นห่วงหนู หนูสัญญา ว่าหนูจะเป็นคนดี และหวังว่าวันหนึ่งถ้าหนูเป็นแม่ หนูจะเป็นแม่ที่ดีให้ได้เหมือนที่แม่เป็น สักครึ่งหนึ่งก็ยังดี